พาไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจในทุกแง่มุมที่มีความหมายกับช่วงอาสาพาไปรู้ และมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ การเรียนการสอนแบบ Active Learning คือขบวนการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและลงมือปฏิบัติ เช่นการสังเคราะห์ การคิดวิเคราะห์ การระดมสมอง และการแลกเปลี่ยนความรู้ และวันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนวัดโบสถ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 เพราะที่นี่เขาจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะ ครูคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูคะหลักการสอน Active Learning ของโรงเรียนที่นี่มีการสอนยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับโครงการ 3RS นี้นะคะ ก็มีโครงการ
อืมค่ะ
G5 Step นะคะ ก็มีทั้งหมด
ค่ะ
5 กระบวนการด้วยกันโดยการนำ
อ๋อ
3 ทฤษฎีใหญ่ ๆ มารวมกัน 1 นะคะ ศาสตร์ของพระราชา 2 เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อ๋อค่ะ
และสุดท้ายเป็นในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา คือหลักธรรมอริยสัจสี่ในขั้นตอนที่1นะคะ เราจะเอาหลักอริยสัจสี่มานั่นก็คือทุกข์คือปัญหาค่ะ ปัญหาในโรงเรียนเราทั้งหมดก็คือปัญหาจากขยะ โรงเรียนเป็นศูนย์รวมของการจัดกิจกรรมต่างๆ
อืม
เยอะเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีโฟม ป้ายฟิวเจอร์บอร์ดเผาก็ไม่ได้ทิ้งก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าสู่ขั้นตอนที่2ค่ะ
อืม
เป็นในเรื่องของการหาสาเหตุว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
อืม อ๋อค่ะ
ก็เจอว่ามันเกิดจากกิจกรรมในส่วนนี้นะ เข้าสู่ขั้นอานิโรธค่ะ
ค่ะ
เราก็จะวางแผนการต่างๆว่างั้นเราเอามาทำเป็นสินค้าสักสินค้าหนึ่งสร้างรายได้สร้างอาชีพให้นักเรียนดีไหม สุดท้ายก็เข้าสู่ขั้นในการปฏิบัติ เป็นการออกแบบชิ้นงานให้เกิดมาเป็นนวัตกรรม
อืม
ขั้นสุดท้ายก็ขยายผลความรู้เมื่อสำเร็จแล้วค่ะ ของโครงการก็ขยายผลความรู้ให้แก่
อืม
ก็จะมีในเรื่องของการไปออกรายการทีวีรวมไปถึงรายการวิทยุด้วยนะคะ ของกองทัพบก
อืมค่ะ
ส่วนของเด็กเองนะคะ ก็มีส่วนร่วมกับโรงเรียนด้วย ก็คือขยายผลให้กับครอบครัวชุมชนนะคะ
อืม ค่ะ
นักเรียนจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมกับคุณครูร่วมกับโรงเรียนในการบริหารจัดการขยะครับ
ค่ะ
โดยที่ในกระบวนการทำนักเรียนจะเป็นคนที่คิดออกแบบ
ค่ะ
ลงมือปฏิบัติแก้ไขรวมถึงจำหน่าย โดยในการทำนะครับก็คือจะนำโฟมที่เกิดจากการใช้งานแล้ว เช่นจากการเขียนในการจัดงานต่างๆ ขึ้นรูปตามจินตนาการของนักเรียนอาจจะทำเป็นบ่อปลาอาจจะทำเป็นน้ำตก
อ๋อ
โดยที่คุณครูก็จะเป็นส่วนหนึ่งแค่ให้คอยให้คำแนะนำคอยให้คำชี้แนะ
ค่ะ อันนี้คือผลงานจากขยะทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเศษกระมังที่ใช้ไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็นำผ้ามาเสร็จแล้วก็จะใช้ปูน
ค่ะ
ใช้ศาสตร์หลายๆศาสตร์องค์ความรู้หลายๆองค์ความรู้มาช่วยกันทำให้ชิ้นงานสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ให้มันมีความคงทนมากขึ้น
แล้วหนูได้อะไรจากการเรียน Active Learning คะ
จากการเรียน Active Learning นะคะ เราได้ลดปัญหาขยะในโรงเรียน ได้นำขยะมาแปรรูปและนำกลับมาใช้ใหม่
ค่ะ
ได้ทักษะในการทำงานที่ดีมากขึ้นค่ะ
อืม แล้วหนูได้อะไรจากการเรียนรู้แบบ Active Learning คะ
ได้ความคิดสร้างสรรค์ได้ลดขยะ ในโรงเรียนค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ทักษะในการทำงานเพิ่มขึ้น
อืม
และได้ทำงานกันเป็นกลุ่มค่ะ
อ๋อค่ะ ครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวัฒนธรรมพื้นบ้านสร้างสรรค์ท่ารำรำหวานตาลโตนดนี่คือเป็นวัฒนธรรมอะไรคะ
เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านของอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ค่ะ
โดยใช้วิธีการเรียนรู้แบบ Active Learning ค่ะ
อ๋อค่ะ
ขั้นตอนแรกก็คือให้นักเรียนศึกษานาฏยศัพท์และภาษาท่านาฏศิลป์ไทย
อืม
โดยนำมาเชื่อมโยงกับขั้นตอนการแปรรูปน้ำตาลโตนดซึ่งเป็นของดีประจำอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกของเราค่ะ ก็นำมาคิดค้นท่ารำร่วมกับคุณครู วิธีการแปรรูปน้ำตาลโตนดขั้นตอนที่1เป็นยังไง แล้วก็เอาภาษาท่านาฏยศัพท์เข้ามาเชื่อมโยง คือคิดค้นออกแบบตามขั้นตอนการแปรรูปเลยค่ะ
อืม อ๋อ ให้เด็ก
ใช่ค่ะ
คิดเองเลยเหรอคะ
ขั้นแรกให้นักเรียนให้เด็กคิดเอง
อ๋อ
แล้วก็พอขั้นการออกแบบท่ารำเป็นเพลงอะค่ะ คือ
ค่ะ
ครูจะต้องเข้ามาช่วยแนะแล้วก็ร่วมกันออกแบบเครื่องแต่งกาย
ค่ะ
โดยใช้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดก็คือดอกปีบมาร่วมออกแบบการแต่งกายด้วยค่ะ
อืม อ๋อ แล้วหนูเรียนรู้แล้วได้อะไรบ้างลูก
ก็มีการทำใบงานค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเชื่อมโยงไปทางคิดออกแบบท่าค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ปรึกษาเพื่อนๆให้ออกแบบท่าว่าควรเอาท่าไหนเข้ามาประกอบเพลงค่ะ
อืม ค่ะเช่นท่าอะไรบ้างคะ
ก็จะมีท่าปัดแมลงท่าเทน้ำตาลท่าตักน้ำตาล
ค่ะ อืม
แล้วก็ท่าเก็บน้ำตาลค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะคงจะรู้แล้วนะคะว่าการเรียนการสอนแบบ Active Learning เด็กๆมีความสนุกสนานมากแค่ไหนสำหรับวันนี้อาสาหาความรู้หมดเวลาแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ